รีวิวไปงานนวราตรีครั้งแรก บอกเลยว่าขนลุกตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นขบวนพระแม่ ปีหน้าใครจะไปสามารถ save คลิปนี้ไว้เป็น guideline ได้นะคะ เริ่มต้นจากการเดินทางนะคะ เรากับเพื่อนนั่งมาลง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินสถานีสีลมเดินออกมาไกลนิดนึง แต่ถ้าจะให้ใกล้ๆหน่อยก็สามารถนั่ง บี ที เอส มาลงสถานีสุรศักดิ์ก็ได้ค่ะ จะใกล้กว่า ระหว่างที่เดินก็จะมีดอกไม้ขายตามทางเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถซื้อของไหว้ไว้ถวายกับพระแม่ในช่วงที่รถขบวนแห่ผ่านก็ได้ พอมาถึงแล้วนะคะ คนก็จะเยอะแล้วก็บรรยากาศคึกคักครื้นเครงกันเลย แต่ละซุ้มคือสวยมากทุกคนแล้วก็ขนลุกทุกซุ้ม เราไปถึงราวๆหนึ่งทุ่มพอดีนะคะ ผู้คนก็จะเริ่มจับจองที่นั่งกันแล้ว ส่วนเรากับเพื่อนก็คือเดินดูซุ้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปจนสุดแล้วก็มาทะลุตรงที่แยกก่อนถึงวัดแขกนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างทรงกำลังเดินผ่านพอดี เริ่มต้นจากร่างทรงพระแม่อุมานะคะ จากนั้นก็จะเป็นพระคันธกุมารแล้วก็พระแม่กาลี ขบวนรถก็จะมีทั้งหมด แปด ขบวนราชรถด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากพระพิฆเนศหรือว่าป้าป้าโมรยา ขณะที่รถเคลื่อนผ่านคือทุกคนร้องเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าป้าป้าโมรยา ซึ่งขนลุกมาก ก็จะมีช่วงที่รถหยุดนะคะ ซึ่งเราสามารถต่อแถวแล้วก็ไปถวายของไหว้กับองค์พ่อได้
ต่อจาก
นั้นก็จะเป็นราชรถของพระขันธกุมารนะคะ
ขณะที่รถกำลังเคลื่อนมานะคะ ก็จะมีการแสดงนาฏศิลป์อินเดียด้วย เขาเรียกว่าเป็นกะทารินะคะ อันนี้เราไปดูมา พระขันธกุมารก็มาถึงแล้วนะคะ ซึ่งพระขันธกุมารนี่ก็คือเป็นบุตรคนแรกของพระแม่อุมาแล้วก็พระศิวะนะคะ ซึ่งถูกสร้างมาเพื่อเป็นนักรบโดยเฉพาะ สามารถขอพรได้ในเรื่องของความกล้าหาญและก็ชัยชนะ และต่อไปก็เป็นพระกฤษณะนะคะ ท่านเป็นหนึ่งในร่างอวตารของพระนารายณ์นะคะ ก็สามารถขอพรในเรื่องของความรักได้ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงนะคะ ตีกลองแล้วก็ step dance ของอินเดียนะ
ดูเขาเต้นแล้วสนุกมาก
แล้วก็เป็นราชรถของพระกัตตวรายันนะคะ เป็นเทพท้องถิ่นในแถบรัฐทมิฬนาดูนะคะ อินเดียใต้ เชื่อว่าจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเทวสถานและก็หมู่บ้านนั่นเอง แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเราซึ่งก็คือการทุบมะพร้าวถวายแด่พระแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งการทุบนี้เราจะทุบก่อนที่ขบวนพระแม่จะเคลื่อนที่มาถึงนะ
เพราะว่าน้ำมะพร้าวเปรียบเสมือนน้ำที่บริสุทธิ์จากสวรรค์ เป็นเชิงเปรียบเทียบประมาณว่าเราพร้อมที่จะถวายจิตใจบริสุทธิ์ให้แด่พระแม่ และขบวนพระแม่ทั้งสามก็มาถึงแล้วค่ะ เป็นขบวนสุดท้ายเลย มีพระแม่ลักษมีที่คนไทยเรานิยมขอพรในเรื่องความรักหรือว่าความร่ำรวยก็ได้นะคะ และก็พระแม่สุรสวดีค่ะ สามารถขอพรในเรื่องของสติปัญญาและก็การเรียนได้ และองค์สุดท้ายก็คือพระแม่อุมาเทวีนั่นเองค่ะ สามารถขอพรในเรื่องของอำนาจบารมีได้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวต้องการอะไรสามารถบอกพระแม่ได้ค่ะ เพราะพระองค์ถือว่าเป็นองค์เทพที่ spoil ลูกมากๆ ภาพรวมก็คือสำหรับคนที่มีจิตใจศรัทธา ถ้าได้มาแล้วจะรู้สึกอิ่มใจ แต่ถ้าในทางของกายภาพคนเยอะและก็ร้อนด้วย
แต่ด้วยแรงศรัทธาความร้อนก็คือ
ไม่สามารถทำอะไรเราได้
ทั้งนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ เพราะไม่ว่าพรจะสำเร็จหรือไม่ สิ่งสำคัญที่สุดคือเรายังมีศรัทธาและลงมือทำอย่าง